ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights 2 กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาลง dungeon หินวิญญาณ มาลองดูแนวทางการต่อสู้สำหรับคนที่มีตัวละครน้อย และเป็นสายตีใกล้ จะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights 2 Ragnarok X Next Generation Ragnarok Origin Genshin Impact Blue Archive และยังมีเกมอื่นๆ อีกมากมาย อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างที่สามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ Facebook PowerPay เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay ใน dungeon หินวิญญาณขั้น 10 นี้นะครับเขาก็จะมีพลังต่อสู้แนะนำอยู่ที่150,000ของรางวัลนะครับแค่เราเข้าไปเนี่ยเราจะได้รับเศษหินวิญญาณหายาก 40 เศษหินวิญญาณตำนาน 35 และผลึกแห่งการทำลาย 1 ได้ตามอัตรา ส่วนถ้าเป็น rank C เศษหินวิญญาณระดับตำนานก็จะได้เป็น 36 ส่วนถ้าเป็น rank B เศษหินวิญญาณระดับตำนานจะได้ 37 rank A เศษหินวิญญาณระดับตำนานจะได้ 38 และส่วนถ้าเราได้ rank S นะครับเศษหินวิญญาณระดับตำนานเนี่ยเราจะได้เป็น 40สำหรับขั้น 10ณปัจจุบันเนี่ยจะเป็นขั้นที่สูงสุด ผมก็ได้ดองดันไว้นะครับผมยังไม่ได้เคลียร์ว่าตอนยังไม่มี buff เนี่ยจะเป็นยังไง การต่อสู้จะลำบากขนาดไหนสำหรับทีมณปัจจุบันที่ผมใช้อยู่นะครับตัวละครก็จะมีราเชลพลังต่อสู้อยู่ที่ 24,370 ใส่อาวุธบวก 20 นะครับของสีแดงระดับตำนานเนาะหัวไม่ได้บวกนะครับชุดใส่เป็นของหายากข้าม 5 ขั้นบวก 10ถุงมือนะครับระดับตำนานบวก แล้วก็รองเท้าข้าม 5 ขั้น ส่วนเครื่องประดับใช้เป็นต่างหูยอดมนุษย์ อันนี้ได้จากการผ่านด่านเลยนะสร้อยใช้เป็นสร้อยคอผู้บุกรุก เพิ่มความเสียหายที่สร้างแก่ศัตรู 10%และแหวนจะใช้เป็นแหวนอาวาเรนเมื่อ critical ทำงานจะเพิ่มพลังโจมตี 15%เป็นเวลา 5 วิด้วยกันนะครับส่วนข้อมูลรายละเอียดตัวละครพลังโจมตีก็อยู่ที่ 8,500 ป้องกัน 1,200 นะครับ SP 21,000 อัตรา critical จะอยู่ที่ 24%ความเสียหาย critical อยู่ที่ 38%ความเร็วในการโจมตี 39%ความเร็วในการเคลื่อนที่ 6.1%อัตราโจมตีต่อเนื่อง 14.2%ส่วนลด cooldown skill นะครับอยู่ที่ 8.9 ตัวละครถัดมาที่ใช้อีกนะครับก็จะเป็นตัวแคร่นักธนูนะครับตอนนี้ผมอัพไปเลเวล 47 พลังโดยรวมอยู่ที่ 20,000 นะครับและก็สวมใส่เป็นเซตคีนะมีอาวุธระดับตำนานนะครับส่วนตัวละครถัดมานะครับก็จะเป็นลูกี้ประเภทพิสัยไกลเราจะเน้นตัวละครยิงไกลที่เป็นสาย sup damage เพราะว่า damage เราใช้เป็นราเชลอยู่แล้วใช่ไหมอย่างที่เห็นเลยนะครับว่าลูกี้เนี่ยก็จะใส่เป็นแค่ของสีฟ้าเท่านั้น พลังต่อสู้อาจจะไม่สูงนะครับส่วนอีกตัวละครหนึ่งจะใช้เป็นเช่ใส่อุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับผมใส่เป็นเซตบล็อกที่เห็นใส่เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าจะเอาค่า SP สูงๆอ่ะไหนๆก็ไหนๆใส่ไปเลยแล้วกันเอาเลือดเพิ่มนิดนึงนะครับอันนี้ก็คือ4ตัวละครหลักๆที่ใช้ ถ้าถามว่าทำไม damage หลักเป็นราเชล หลักสำคัญก็จะอยู่ที่ skill ของราเชลเนี่ยแหละ เพราะว่าราเชลจะมี skill สร้างโล่ เราก็จะได้คอยรับ damage และรูปแบบการต่อสู้ของศัตรูเนี่ยก็จะได้ง่ายมากยิ่งขึ้น งั้นถ้าเราไม่มี skill สร้างโล่ โอกาสที่เราจะตายค่อนข้างสูงนะครับ ถามว่าตัวอื่นได้ไหมมันก็ได้แหละ ถ้าตัวละครของเพื่อนๆถึกมากพอ แต่นี่ผมเน้น damage จบไวนะครับ ตัวละครอาจจะบางไปหน่อย ส่วนสัตว์เลี้ยงที่ผมใช้งานนะ ผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับลาเมีย ความสามารถของลาเมียเลยนะครับเขาก็จะเพิ่มอัตรา critical ให้ 13% และเพิ่มความเสียหายที่สร้างใน dungeon พัฒนาเพิ่มขึ้น 13% แล้วก็รูปแบบแผนจะใช้เป็นรูปแบบโจมตีไว เพราะว่าเราจะเอาเพิ่มความไวในการเคลื่อนที่ บอสตัวนี้เราไม่หลบ skill ไม่ได้นะครับ คือรูปแบบการโจมตีของเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราจะเล่นเป็นสายยิงไกลหรือว่าเล่นเป็นสายตีใกล้ คือถ้าเดินออกมาหน่อย skill ของบอสก็จะเปลี่ยนเป็นอีกแบบนึง ถ้าเราอยู่ใกล้บอสหน่อย skill บอสก็จะเป็นอีกแบบนึง ถ้าใครอยากเล่นง่ายก็เล่นตามผมก็ได้นะครับสำหรับรูปแบบการต่อสู้นะครับ มาถึงเนี่ยให้เราเนี่ยรวบปาร์ตี้ก่อนนะครับ มาไว้ทางด้านซ้าย แล้วก็ปล่อย auto ไปได้เลยนะ ให้เขาโจมตีต่อเนื่องไปเลยครับ ปล่อยทุก skill ที่มีจนกว่าบอสเนี่ยจะใช้งาน skill หลังจากใช้งาน skill นะครับ เรามีจังหวะตีประมาณ 2-3 ฮิตนะฮะ แล้วเราก็เดินออก แล้วเราก็เบี่ยงมาขวาหน่อยนะครับ หลังจากเขาปล่อย skill หินปุ๊บ เขาก็จะปล่อย skill ฟาดเรียบนะฮะ ให้เราเนี่ยมาทางด้านขวานะครับ เน้นทางด้านขวาไว้ แล้วก็ให้เรากลับไปทางด้านซ้าย skill บอสเขาจะปาพื้นนะครับ เมื่อวน loop <laughs> จากนั้นก็จะเป็นการวน loop skill ละเควียงหินใส่เรานะครับ ทุบหิน เราเดินออกมาแล้วก็เข้าขวาไว้นะครับ พยายามเข้าขวาไว้ ถ้าไม่ตาย เดินออกมาปึ๊บโจมตีไปครับ เดี๋ยวเขาจะทุบ แล้วเราก็เดินออกมานะครับ ฟึบรอบนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะกางพื้นที่นะฮะทลายพื้นที่ คือเราจะได้ไม่ต้องขยับตัวโจมตีใกล้โจมตีไกลของเรานะครับ ทั้ง3ตัว ปล่อยเขาโจมตีแบบต่อเนื่องไปได้เลยนะ ถ้าทำราเชลถึกๆหน่อยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวฮิวด้วยนะตัวควรที่จะต้องมีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีท่าไม่ตายแล้วนะฮะ วิ่งเข้าไปนะครับ เขาทุบหิน บั้ม จังหวะยกแขนขึ้น เดี๋ยวเดินออก รอบนี้นะครับ เป็นการทลายพื้นที่ เราก็โจมตีใหม่นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จนกว่าเขาจะสร้างวง สร้างวงเสร็จ เราเดินออก อันนี้ผมใจไม่แข็งพอนะครับ ไม่รีบทำท่าไม่ตาย ไม่เอาท่าไม่ตายอีกแล้วด้วยนะครับ เดินออกมา ปึ๊บ <laughs> ขัดจังหวะท่าไม่ตายของเราเอง ถ้าเลือดไม่พอเนี่ยกดลูกน้องได้นะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะ ไม่ถึกพอเนาะ อย่างเงี้ย โอกาสเกือบตายแล้วนะตะกี้นี้ ทลายพื้นที่นะครับเป็นการวน loop ถ้าเล่นแบบเนี้ย skill บอสมันก็จะ หลบได้ง่ายนะครับหลบไม่ยาก แต่ถ้าเล่นแบบอื่นเนี่ยอันนี้ก็ <laughs> แล้วแต่ตามสภาพนะครับเผื่อใครเล่นสายยิงไกล skill บอสจะไม่เป็นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นการผ่านครั้งแรกยังไม่มี buff นะครับเห็นไหมก็จะได้หินวิญญาณนะครับเศษหินวิญญาณระดับหายากนะครับ40 แล้วก็เศษหินวิญญาณระดับตำนานอีก40 ส่วนแพ็กเกจระดับ10เขาก็จะมีเศษหินวิญญาณระดับตำนานมาขายนะครับ โคตรแพงเลยฟาร์มได้อยู่แล้วประมาณว่าต้องเงินเหลือจริงๆนะครับถึงจะจัดถ้าเงินไม่เหลือก็ตามสภาพนะครับส่วนหินวิญญาณเนี่ยเราอยากซื้อตัวไหนเราก็ซื้อได้เลยนะคือการลง1รอบเนี่ยถ้าเราผ่านชั้นที่10เราจะซื้อได้แน่นอนนะครับ2ชิปเศษอยากซื้อหลายตัวละครเราก็ลงหลายๆรอบเพราะว่าการลง dungeon หินวิญญาณเราสามารถซื้อรอบเพิ่มเติมได้นะครับโดยใช้ ruby 110 ruby แต่จะซื้อได้แค่1ครั้งต่อวันนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นการใช้ตั๋วแต่โดยส่วนตัวมองว่าใช้ ruby เนี่ยยังไงก็คุ้มนะครับการต่อสู้แบบนี้เราสามารถเอาใหม่ได้เรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่พอใจ นะครับ เหมือนเดิมเลยครับ step นี้ อย่าไปเล่นเยอะนะฮะ คิดเยอะปวดหัว ตีไป รัวๆติดคี จังหวะนี้ก็ทำ damage อีกนิดนึงก่อนก็ได้นะครับ ถ้าแบบว่าเราเพลินแล้วนะครับแล้วรู้จังหวะ skill ของบอสเรียบร้อยแล้ว เดินออกมา ผมแบบไม่ประมาทแล้วกัน อยู่ทางด้านขวานะครับ เราจะได้ไม่ต้องหลบตัวยิงไกล skill ต่อไป ฟึบแล้วเราก็โจมตีไปครับผม ปึ๊บปึ๊บโอเคยังไม่ตายนะฮะ เดินออกมา ชืบ บึ้ม สร้างโลเรียบร้อยโจมตีเข้าไปกด skill เองด้วยนะ มา รอบนี้นะครับเป็นการทลายพื้นที่ จังหวะนี้ก็ใช้ท่าไม่ตายไปครับผม ไม่มั่นใจกด skill ออก เดินออกบ่อยๆ เดินออก จึบรอ skill บอสก่อน แล้วเขาก็จะเคลียร์วง เคลียร์วงโอเค เข้าไปท่าไม่ตาย ปาดครับผม ได้มาอีก40นะครับ ใช้เวลาต่อสู้ประมาณ1นาทีก็สู้ไปอีกเนี่ยฮะ step เดิมทำเหมือนเดิมเลยครับเข้าซ้าย แล้วก็ auto ไป ไม่มั่นใจกด skill ออก ชอ ลาเชลตัวแบกทีม <laughs> ทุบหินมา บึ้ม เดินออกมาเชือบ ทลายพื้นที่ เรียบร้อยนะครับเดินขวานะ ท่าไม้ตายดีมาก ตีเร็วแบบต่อเนื่องโอ้ยโอ้ยโอ้ย เลือดพอไหมเนี่ยเลือดพอไหมเนี่ยไม่ตายอยู่นะโอเคไม่ตาย เกือบแล้ว บึ้ม ทุบหินมา แล้วก็ฟาดแขนมา แล้วก็ทลายพื้นที่ ชึบ ฟินิกบินบอม เข้าวงเหมือนเดิม ตีต่อไปครับผม ทุบหินมา แล้วก็ฟาดแขนมา ดึงระยะโอเค เข้าไปใหม่ ทุบหินมา ฟาดแขนมา โอเค แล้วก็ทลายพื้นที่ตรงนี้ เรียบร้อยครับผม ก็ประมาณนี้นะครับในการต่อสู้คราวนี้เราได้เศษหินวิญญาณมาแล้วเราก็ไปช็อปกันเลยดีกว่านะครับจริงๆเราสามารถกวาดล้างได้นะแต่การกวาดล้างเนี่ยมันมีจำกัด10 ครั้งต่อวันนะครับแต่เราสามารถซื้อกวาดล้างเพิ่มเติมได้แต่ต้องใช้รูบี้นะฉะนั้นลงเองดีกว่านะครับช็อปไปร้านค้าหินวิญญาณเอามาก่อนครับผมนี่เลยคารินก็สำหรับ part นี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับกับเกม Seven Knights 2 ยังไงก็ขอฝากเกมนี้ไว้ด้วยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเกมก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบาย